เอาสำหรับผู้เลี้ยงแพะเนาะพี่เนาะพี่สุพินเนาะสำหรับผู้อยากเฮ็ดเป็นอาชีพ เฮาใส่ระยะเวลาในการเลี้ยงปีหนึ่งนี่นะครับ ในแนวทางของพี่เนาะก็สามารถเห็นผลผลิต ในการขายนี่ได้คือกันแม่นบ่ครับผม
ได้ค่ะ
อืม
ก็คือว่าบ่ได้แบบว่าใช้เวลาโดน
ครับ
ค่ะ ก็ ผู้ใดที่แบบว่าสนใจอยากจะเลี้ยงก็ลองเลี้ยงเบิ่ง
ครับ ครับ
ค่ะ เริ่มต้นจากแบบว่าที่เรามักพร้อมนั่นล่ะ ก็ศึกษาเบิ่ง
อืม ครับ
บ่ได้ยาก
ครับ
ค่ะ เพราะว่าอันนี้ก็ขนาดมีงานประจำก็ยังเลี้ยงได้อะนะค่ะ
อืม สวัสดีครับผม คลิปนี้ผมอยู่บ้านนายมครับตำบลนายม อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญครับผม พี่น้องเห็นแพะด้านหน้าครับคอกแพะด้านหน้าเป็นคอกเล็กๆของพี่สุพินนะครับ ซึ่งเพิ่นก็มีงานประจำทำแต่สนใจในการเกษตรในการเลี้ยงแพะ ได้นำแพะเข้ามาเลี้ยงเนาะครับเนาะ การจัดการต่างๆครับก็ถือว่าใส่ได้เลยครับของเพิ่นครับ เตรียมความพร้อมทุกอย่างได้ดี พอสมควรนะครับ จะให้พี่น้องได้รับชมเป็น ต้นแบบนำกันนะครับ ผมอยู่นี่เพิ่นเลี้ยงหนึ่งปีครับ เพิ่นว่ากับว่าทุกมือนี่บ่ต้องรอนานนะครับ ก็สามารถมีรายได้ ให้เห็นแล้วเนาะครับเนาะถึงบ่มากแต่ว่าก็ถือเป็นกำลังใจดีให้เกษตรกรผู้เลี้ยงนะครับ อาชีพนี้เนาะครับ ก็ มือใหม่ต่างๆนะครับ ในการสื่อสารพี่เพิ่นก็บอกว่าพี่เพิ่นยังบ่ชำนาญในการสื่อสารให้พี่น้องได้รับชม ผมก็จะ ขออนุญาตนะครับชี้แจงในประเด็นที่พี่เพิ่น อ่าเว้าพี่น้องได้ฟังออกมาให้มันชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ ก็ขออภัยพี่น้องผู้รับชมคลิปนะครับ อ่าผู้เลี้ยงบางที่นะครับ การสื่อสารเพิ่นก็ยังจะบ่ อ่าคล่องโตในการสื่อสารปานใดนะครับ ผมก็จะเสริมในส่วนที่ขาดตกบกพร่องให้พี่น้องรับชมนะครับ ก็ขออภัยไว้ก่อนนะครับเนาะอาจจะ อาจที่ผมเสริมบ่แม่นว่าผมหูนะครับข้อมูลต่างๆนะครับ ผมก็ได้ถามพี่เพิ่นก่อนจะมาบรรยายประกอบให้พี่น้องได้รับชมได้มองเห็นภาพนำกัน เป็นแนวทางที่ดีนำกันเนาะครับเนาะ เอาติดตามกับพี่สุพินด้านในเลยครับผม พี่สุพินสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับผมมื้อนี้ก็ขออนุญาตมาเยี่ยมชมเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ทางเฮาก็ ตัวอ้วนท้วนอุดมสมบูรณ์ดีของเพิ่นอยู่ดอกครับผม มันก็เริ่มจากการใส่ใจในการเลี้ยงที่ดีเนาะพี่เนาะเอาเป็นข้อแรกเนาะ
ค่ะ
พี่สุพินนะครับสนใจในการเลี้ยงแพะเนาะครับเนาะเห็นข้อดี จังใดจังใดนำแพะเข้ามาเลี้ยงครับผม
ก็คือว่ารอบ รอบผลิตมันก็คือไว ไวอะนะค่ะ ปีหนึ่งก็สองเทื่อจั่งซี้นะค่ะ
ครับ ครับ
ก็เลยว่า มันสิได้ เพิ่มขึ้นหลาย หลายไวนั่นนะค่ะ
อืมครับผม
ค่ะ
ลูกเขาเลี้ยงไปนานบ่เขายังเด็ก แบ่งขายครับผม
ก็ ลางเทื่อก็ห้าเดือน สี่ห้าเดือน หย่านมไปสี่ สี่ห้าเดือนจั่งซี้ค่ะ ก็มีคนมา
อืม
ขอแบ่งก็ขายค่ะ
ครับผมอ่าพี่น้องกับเบิ้งบรรยากาศโดยรอบไปน้ำกันนะครับนั่นคือต่อไปเนาะเริ่มแรกนะครับเข้าเขามาเลี้ยงเนาะพี่สุพินเนาะ อยู่ที่แพะยักษ์ตัวครับผม
เอาแม่ท้องมาห้าแม่ท้องค่ะ
ครับ
ค่ะ
หาแม่ทองเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ
อืมครับผมหาแม่ท้อง นะครับนั่นคือจุดเริ่มต้นเนาะแรกๆเลยหาแม่ท้องนะครับพี่น้อง อาที่เฮ้าแพะแม่ท้องเขามาเนี่ยนะครับ อ่ามันมีข้อดียังไงครับพี่สุพินครับ
ก็คือว่า เราแบบว่าบ่ต้อง ไปเลี้ยงโดนนั่นนะค่ะ
อ๋อ
ค่ะ ก็คือว่าเราซื้อมานี่มันก็ท้อง สองสามเดือนแล้วจั่งซี้นะค่ะมาเลี้ยงอยู่สองสามเดือนก็
ครับผม
ออกลูก
อ่า
ลางเทื่อก็แฝดสองแฝดสามจั่งซี้นะค่ะ
ครับผม
ค่ะ
อ่ะอ่านะครับพี่สุพินเพิ่นก็เริ่มจากที่ห้าแม่ทองนะครับห้าแม่ทองครับผม เริ่มแรกๆเนาะครับเนาะ กับแพะห้าแม่ทอง นะครับ เพิ่นว่าข้อดีที่เพิ่นพบก็คือว่ารอบผลผลิตในแพะนี่เร็วนะครับผมเร็วสามารถส่งจ่ายลูก จ่ายผลผลิตได้เร็วหมุนเวียนอยู่ตลอดทั้งปีนะครับผมข้อดีแล้วก็ข้อดีในการ เอาแพะแม่ท้องเขามาเลี้ยงพี่เพิ่นว่ามันจะได้เสียเวลาอยู่บ่นานนะครับมาอยู่น้ำเฮาบางทีมาอยู่น้ำเฮาประมาณสามเดือนก็คลอดแล้วนะครับก็ได้ชุดลูกนี่เป็นทางเลือกที่ดีอยู่ครับผมก็คิดเห็นดีนะเพิ่นอยู่เพราะว่า ถ้าเฮาได้ผลผลิตเร็วเรื่องกำลังใจนะครับเรื่องต้นทุนในตัวแม่เพิ่นนะครับถ้าชุดลูกออกมานะครับ เฮาก็สามารถจำหน่ายลูกเพิ่นที่คลอดออกมานะครับ เป็น ทุนแม่เฮาที่ซื้อเข้ามา ได้เร็วนะครับเป็นทุนคืนทุนให้เฮาได้เร็วหรือถ้าเฮาบ่ยังรีบร้อนบ่อยากขายถ้าเป็นตัวเมียเฮาก็เก็บผลผลิตเป็นชุดแม่บล็อกไว้ในฟาร์มนะครับผสมเอาลูกเพิ่นในชุดต่อไปนะครับพี่น้องก็ อ่าเบิ่งเป็นแนวทางฟังเป็นแนวทางนำกันเนาะครับเนาะ อ่าแพะคลอดลูกได้ที่เริ่มที่หนึ่งสองสามบางที่สี่ก็มีนะครับเนาะในการส่งใจลูกเพิ่นนะครับผมเพิ่นเลยจึงได้นำมาเลี้ยงนะครับไปเลี้ยงแบบวิธีบ้านๆเฮาง่ายๆสิแหละครับผมแบ่งเวลามาเล็กน้อยนะครับผม ต่อการจัดการของเพิ่นก็ถือว่าโอเคอยู่ครับผมอ่านี่นะครับรอบนี้นะครับ อ่าต่อไปนะครับเป็นความพร้อมเนาะพี่สุพินเนาะ ผมก็จะทายพี่น้องในเบื้องทั้งอ่า แหล่งอาหารแล้วก็ที่อยู่อาศัยเนาะครับติดตามพวกแหล่งอาหารก้อนครับที่เพิ่นอ่าปลูกไว้เป็นหญ้าเนาะพี่เนาะ อ่าหญ้าที่พี่ปลูกนี่มีหญ้าหยังไงครับพี่สุพินครับ
ก็มีหญ้าเนเปียแล้วก็มีหญ้าอั่นหวาน
ครับ
แล้วก็หญ้า หยังอะหญ้าลูซี่ค่ะมันก็ขึ้นเองนำ
อืมครับผม นี่นะครับ ปลูกไว้เพื่อว่า ความพร้อมในใน ในมุมมองของพี่เนาะ
ค่ะ
ถ้าเขามีแปลงหญ้านะครับ
ค่ะเพราะว่าอยู่
แบบนี้นะครับมันลดปัญหาในการเลี้ยงดูได้แบบใดนะครับผม
ก็คือว่าประหยัดลดต้นทุนไปอีกเราปลูกหญ้าเองอะนะคะ
ครับผมอืม
ค่ะ สำบายพร้อมบ่ต้องไปหาอาหารไกล
เออ
บ่ต้องไปหากฐินบ่ต้องไปหา จากหม้องอื่นน่ะนะค่ะ
หน้าแล้งหน้าฝนกะบ่มีปัญหาเนาะ
มีค่ะเพราะว่าใช้น้ำ
ครับผม
ดึงน้ำ
อ่า
รดตลอด
ครับเตรียมความพร้อมแบบนี้นะครับหญ้าเฮานี่ก็มีหมุนเวียนได้ตลอดแม่นบ่ครับผม
แม่นค่ะ
อืมสำหรับแพะเนาะพี่สุพินเนาะสำหรับแพะนี่ครับผม
ค่ะ
นอกจากหญ้านะครับที่เห็นนะครับ เพิ่นกินอย่างอื่นได้อีกบ่ครับผมสำหรับแพะครับผม
ก็จะเป็นอั่น ต้นกล้วยน่ะค่ะใบกล้วยจั่งซี้
อืม
ก็กิน เอ่อ พวกหัวอาหารก็ให้เสริมไปซื่อซื่อนะค่ะให้บ่ได้ให้หลาย
ครับ
ค่ะใบไม้ทั่วไปพวก
ครับ
ใบประดู่จั่งซี้ก็กินได้ค่ะเอามาให้เพิ่นกินอยู่
ครับครับ อ่าอ่ะนั่นแหละพี่น้องก็เชื่อมโยงต่อนะครับพี่น้องอ้างอิงจากด้านหน้าเนาะครับ อ่า ใบไม้ต่างๆนะครับแพะสามารถกินได้ประมาณถึง เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แหละครับ ที่มีในพื้นที่นะครับพี่น้องก็สามารถนำมาเลี้ยงแพะได้นะครับ ลดต้นทุนได้ดีนะครับในการเลี้ยงดู อ่าบางพื้นที่ก็ใช้กระถินอย่างเดียวก็มีแต่พื้นที่หลายๆนะครับใบประดู่แน่ใบ สะบังนะครับ นนทีป่าใบอะล่างบรรเทาเนี่ยครับกินได้ดีนะครับผมนี่คือเรื่องของ ส่วนอาหารต่อไปให้ไปตามเรื่องที่อยู่อาศัยครับพี่สุพินเนาะครับเนาะหันมาด้านนี้ครับบาทนี่ที่อยู่อาศัยเนาะพี่เนาะ นี่แหละครับพี่น้องในเบิ้ง น้ำกันกับบ่ได้ยุ่งยากเกินไปเนาะพี่เนาะอ่าพี่น้องเห็นครับนี่คือส่วนของที่อยู่อาศัยเนาะพี่สุพินเนาะ ในส่วนนี้นะครับ เฮาสร้างขึ้นใหม่หรือว่ามันเป็นคอกงัวคอกควายเก่าหรือจังใดครับพี่สำหรับหมองให้แพะอยู่ตอนนี้
สร้างขึ้นใหม่ค่ะ
ครับอืม
สร้างขึ้นใหม่เอาเอาแพะก่อนสิเอาแพะเข้ามาก็เฮ็ดน้อยน้อย
ครับ
บ่ได้ว่าสิเลี้ยงหลายบัดมันออกลูกไวก็เลยขยายออกมานิดหนึ่งเพราะว่าพื้นที่มันก็บ่หลายนะค่ะบริเวณ
ครับ อืม อ่านี่แหละครับยกพื้นขึ้นแหน่จักหน่อยบ่พี่
ค่ะ
ในการเลี้ยงเพิ่นเนาะ
ยกพื้นขึ้นประมาณเมตรหนึ่ง
ครับ อืมครับผมนี่ก็เลี้ยงแพะได้นะครับพื้นที่นี่บ่หลายได้ครับนี่ จะบ่ถึงงานโดยซ้ำนะครับที่ผมผมยืนอยู่กับพี่เพิ่นนะครับ
ค่ะ
อ่าในส่วนนี้เฮาได้ จ้างคนมาเฮ็ดหรือว่าเฮาให้ครอบครัวเฮาจัดการซอยกัน
ก็เฮ็ดในครอบครัวก็เจ้าของล่ะค่ะ
อืมครับ อืมต้นทุนก็คงจะบ่สูงมากมั้งพี่เนาะ
บ่ค่ะบ่บ่สูง
ครับ นี่ครับ
ก็ไม้ก็ไม้เจ้าของแหน่ ก็สิได้ซื้อแต่เสาปูนน่ะ
ครับ ครับผมเป็นส่วนของอาหารเสริมเนาะพี่เนาะจุนมีชิซูพินใส่หยังเป็นอาหารเสริมให้แพะครับผม
ก็เป็นอาหารเม็ด อั่น ส่งโคเนื้อนี่ล่ะค่ะ หัวอาหารวัวนี่ค่ะ แต่ว่าบ่ได้ให้กินหลายก็ให้เสริมไปซื่อซื่อ
อืม ครับผม
ให้กินยามมื้อแลงก็ได้ ถ้ามีวันหยุดก็จะได้อยู่นำก็จะได้กินแบบว่า
ครับ
ดู๋แหน่
สำหรับในส่วนของอาหารเนาะครับเนาะพี่เพิ่นก็จะเสริมให้อ่าแพะแน่นะครับ นอกจากหญ้าจากหยังจากธรรมธรรมชาตินะครับ เป็นต้นกล้วยจนหยังสับแน่อ่า
มา มา มามา
กล้วยแน่แหละครับ เพื่อให้แพะนะครับ ได้กินอยู่อุดมสมบูรณ์ครับคล้ายๆคนเฮาครับถ้ากินอยู่อยู่ดีอ่านอนหลับฝันดีนะครับ การเจริญเติบโตของร่างกายนะครับ เรื่องสุขภาพแพะก็จะดีตามมานะครับ พี่น้องก็ ลอง อ่า เอาไปปฏิบัติใส่น้ำใส่เบิ่งเนาะครับแต่พี่เพิ่นก็ว่าบ่ได้สิ้นเปลืองเกินไปนะครับ
มาพี่มา
ตัวโตนี่ก็บ่ได้ไฮไลท์เนาะพี่สุพินเนาะตัวหนึ่งตัวครับผม
ค่ะ ค่ะ
ครับผมนี่แหละครับ พี่น้องเรื่องอาหารนะครับก็บ่ได้ยากเกินไปครับ ในการเลี้ยงดูของพี่เพิ่นนะครับ ทั้งทำงานทั้งแบ่งเวลามาเลี้ยงนะครับ อยู่ที่ประมาณสองรอบบ่พี่ต่อมื้อ
แม่นค่ะเช้ากับแลง
ครับ ครับผม ตัวสวยเลยครับ นี่ครับการจัดการของเพิ่นเรื่องหม่องว่างอาหารว่างหยังนี่เพิ่นก็ถือว่าจัดการได้ดีพี่น้องอ่าอยู่ในระดับที่แพะสามารถกินได้สะดวกนะครับบ่ต่ำเกินไปนะครับบ่สูงเกินไปแหละครับถึงบ่ต่ำบ่สูง สำหรับกับหญ้ากับหยังเนี่ยนะครับผลผลิตนะครับ รายได้นะครับพี่เนาะของเฮาเลี้ยงมาหนึ่งปีนะครับ ผมถามข้อแรกไปก่อนว่าเฮาได้ชุดลูกน้ำเพิ่นนี่เนาะพี่เนาะชุดลูกสำหรับแพะเฮาเนาะพี่เนาะหนึ่งปีเฮาได้ชุดลูกประมาณจักตัวแหละพี่
ค่ะ ได้สิบสามตัวเดะค่ะ แล้วก็ยังเหลือ
อืม
อั่น เพิ่นก็ท้องต่อแล้วนะตอนนี้
ครับ
ค่ะ
อืม
ก็ได้สิบสามตัวก็ขายออกไปนำแหน่
ครับผม
ก็เหลือ ก็ส่ำเห็นนี่ล่ะค่ะ
ครับเขาขายออกไปเนาะพี่สุพินเนาะ
ค่ะ
ขายแพะออกไปอยู่ประมาณจักตัวพี่พอจำได้บ่ครับผม
แต่ชุดลูกก็บ่แม่นสี่ตัวแล้วค่ะ
อืมครับเดี๋ยวทดลองแยบตลาดเบิ่งแล้วเนาะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อืมพ่อค้าเขามาถึงเฮานะพี่
แม่น
เป็นผู้สนใจในการเลี้ยงแพะหรือว่าพ่อค้าโดยตรงครับผมเพราะ
เป็นพวก อั่น เลี้ยง ขยายสายพันธุ์นี่ล่ะค่ะ เขาเจ้าก็มาเอาไปเฮ็ดพ่อพันธุ์จั่งซี้นะค่ะ
อื ม ครับผม
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์
อ่าคือพี่น้องอยากเริ่มต้นใหม่นะครับเนาะเพิ่นเลยสนใจมาเบิ่ง
ค่ะ
ครับผม
เพราะว่าราคาก็บ่แพงอะนะ <chuckles> บ่ได้ขายแพง
อ่า ครับผมอ่านั่นแหละครับช่องทางการตลาดก็อยู่ดังที่พี่เพิ่นว่าเนาะครับเนาะ
ค่ะ
เอ่อคือว่ามีพอพันธุ์อ่าคือว่ามีตัวผู้เนาะแค่ตัวผู้เฮาอยากแบ่งให้พี่น้อง ผู้สนใจอยากเอาไปเลี้ยงเป็นพ่อพันธุ์นั่นสินะครับเนาะผมจะให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะมีจักตัวเนาะพี่เนาะผมจะทายพี่น้องเขาได้เบิ่งนะครับ ครับ
ตอนนี้ก็มีอยู่สามตัวที่ว่าเฮาก็รุ่น นี่ละอนาคตพ่อพันธุ์นี่ล่ะค่ะ
นี่นี่ตัวแรกนะครับ
ค่ะนี่ตัวนี้
มีจักตัวกับพี่สามตัว
สามตัวค่ะ
ครับตัวนี้สนใจก็ยังโทรยังแชทมาถามหมอพี่เนาะ
ค่ะ
อ่าหลังการได้ทำนี่ตัวแรกนะครับเข้าไปตามตัวต่อไปเลยครับ
ค่ะ
อันนี้คือตัวด้านในได้พี่น้องเด้อตัวนี้เพิ่นก็จะแบ่งอยู่ครับน้องตัวนี้เนาะครับเนาะพี่น้องยัง อ่าซักถามรายละเอียดเข้ามาเอาในช่องทางการสื่อสารที่ผมให้ไว้เป็นตัวต่อไปครับพี่
ตัวนี้นอนอยู่สิค่ะ
ครับ
ตัวตกกลาง
ตัวกลางนะครับตัวกลางนะครับตัวนี้นะครับผม
แปดสาม
อืมตัวนี้ เพิ่นก็จะแบ่ง อยู่เนาะพี่เนาะ
ค่ะ
พี่น้องสนใจก็ติดต่อเข้ามาหาเพิ่นได้หลัง ที่ช่องทางที่ผมที่ช่องทางที่ผมให้ไว้เนาะครับเนาะแสดงว่าเลี้ยงมาปีนึงนี่ผลผลิตต่างๆก็ เริ่ม ให้เห็นให้หายเหนื่อยแล้วเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
มีผลผลิตให้เฮาได้เห็นได้หายเหนื่อยเนี่ยแล้วครับผม แต่เลี้ยงมาอยู่เนาะพี่เนาะพี่สุพินข้อเสียที่พบในแพะเฮาพบหยังเนี่ยครับผม
ก็ ก็บ่ค่อยมีหยังหลายค่ะเพราะว่าสัตว์แต่ละอย่างมันก็มีข้อเสียข้อดีหมดเนาะแต่ว่าอยู่นี่ก็อยู่ฟาร์มก็บ่ค่อยพ้ออิหยังดอกค่ะส่วนมากก็สิเป็นท้องอืดธรรมดานี่ล่ะค่ะ
ครับ ครับ โอ้ครับผม มีเนี่ย
ค่ะมีแหน่
เอาเสริมต่อจากพี่เพิ่นนะครับบรรยายต่อจากพี่เพิ่นให้พี่น้องได้ฟังอ่าเป็นแนวทางขึ้นมาอีกก็คือว่า สัตว์ทุกชนิดที่เฮาเลี้ยงนะครับย่อมจะมีข้อเสียในตัวมันนะครับอยู่ที่เฮาดูแลใส่ใจสังเกตเพิ่นพี่เพิ่นว่าก็บ่ได้ยากเกินไปครับสำหรับการเลี้ยงแพะ พี่สุพินเพิ่นบอกนะครับเนาะอ่ะพี่น้องก็เบิ่งเป็นแนวทางรับชมเป็นแนวทางดีนำกันผมก็จะซื้อนอกจากแพะนะครับ จะ เลี้ยงด้วยอาหารที่เฮาใส่เลี้ยงหาให้กินแน่ตัดหญ้าตัดใบไม้มาให้มันกินและยังสามารถปล่อยออกมานอกพื้นที่ที่เฮามีอยู่นะครับนอกพื้นที่ที่เฮามีอยู่ หรือของพี่น้องเฮานะครับที่เพิ่นบ่หวงบ่ห้ามนะครับก็สามารถปล่อยออกมาได้นะครับแต่พี่เพิ่นว่าก็ให้ระวังเรื่องพวก ยาฆ่าแมลงนะครับยาฆ่าแมลงต่างๆที่พี่น้องเฮาอาจจะฉีดพ่นในหญ้าหรือในพื้นที่ของเพิ่นนะครับจะส่งผลเสียต่อแพะนะครับ อืมก็ถือว่าแพะนะครับเลี้ยงได้หลายรูปแบบครับปล่อยเลี้ยงก็ได้นะครับให้เพิ่นเดินเรียนให้เพิ่นได้เพลิดเพลินออกมาผ่อนคลายรีแลกซ์นะครับกินหญ้าจากทั้งธรรมชาตินะครับก็ระวังในส่วนที่เพิ่นผมแนะนำไปกับพี่เพิ่นเนาะครับเนาะด้านนอกอาจจะมี อ่านั่นนี่แน่แหละครับทุกมื้อเนาะครับเนาะ นี่คือการเลี้ยงแบบปล่อยนะครับพี่พี่เพิ่นก็ใส่เลี้ยงแพะอยู่กันครับในการปล่อยเลี้ยงนะครับ ในพื้นที่ทางการเกษตรของเพิ่นแล้วครับไปพุ่นแน่แล้วครับ พื้นที่ด้านหน้าที่พี่น้องเห็นก็สลับ กินทั่วไปในพื้นที่ของเพิ่นล่ะครับผม ผลผลิตนะครับแพะก็สามารถ คลอดลูกได้เริ่มตั้งแต่หนึ่งโตนะครับสองโตสามโตถึงสี่โตขึ้นไปแล้วครับผมปีหนึ่งก็จะให้ชุดลูกอยู่ที่ประมาณสองรอบนะครับ อ่าหาเดือนคลอดครับผมคลอดแล้วนะครับเลี้ยงดูก็อยู่ที่ประมาณพี่พันว่าสามเดือนนะครับ อยู่ที่สามเดือนก็สามารถขายนะครับ จะเป็นสายพันธุ์หรือว่าขายเป็น ลูกขุนทั้งสี่ได้หมดนะครับสำหรับแพะครับผมจากคลอดแล้วนะครับลูกยานมได้ประมาณสามเดือนนะครับ บางที่กับบางโตกับบางพื้นที่ก็เดือนหนึ่ง บางพื้นที่ก็สองเดือนนะครับเพิ่นก็สามารถผสมรอบต่อไปได้นะครับผม อ่าก็วนเวียนนี่ครับหมุนเวียนยุงสี่สำหรับการเลี้ยงแพะ ผลผลิตเพิ่นเร็วมากๆครับผม ครับขอให้จัดการได้ดีนะครับ เรื่องการดูแลต่างๆนะครับเห็นด้านบนเป็นก้อนเกลือแร่แล้วครับไม่เป็นดูดเนาะครับเนาะเสริมแคลเซียมให้เพิ่นเป็นพวกยาแน่นะครับ อ่าฟางแห้งแน่ฟางแห้งก็มีประโยชน์หลายอย่างครับหน้าหนาวหน้าฝนแพะก็สามารถ ใส่เป็นที่อยู่อาศัยได้แต่ว่าพี่เพิ่นว่ากะ อ่าพอได้ไปจักสามสี่มื้อเนี่ยก็เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนออกนะครับเอาตัวไม้มาปู นะครับ อ่าเรื่องแพะคลอดลูกคลอดหยังก็ใส่ตัวนี้ปูน้ำก็ได้ครับผมดีเยี่ยมเลยแหละครับ เพิ่นก็ว่าเพิ่นขายเนาะพี่เนาะ อ่า ปีนึงนี่ก็ได้ค่าอาหารค่าหยังขึ้นมาเนี่ยเนาะพี่เนาะเขาขายแพะออกไปครับพี่สุพินรอบที่เขาขายไปรวมๆละเอาของเอิญเป็นรอบนึงเนาะครับเนาะ อ่าได้เงินประมาณเท่าไหร่ครับพี่สุพินครับ
ก็ รวมรวมกันก็สิสี่หมื่นกว่าบาทนี่ค่ะ
อืมครับก็ดีอยู่เนาะครับเนาะ
ค่ะ
อ่าได้ทดลองตลาดเบิ้งครับผม อ่ะมือนี้ก็เล่นเอาเมื่อยพอสมควรนะครับ จะได้จบคลิปแล้วขออภัยแทนพี่เพิ่นเนาะครับเนาะแต่เพิ่นก็เลี้ยงได้สำเร็จแหละครับแต่ว่าการสื่อสารอาจจะยังบ่ชัดเจนเนาะพี่เนาะเป็นมือใหม่เนาะครับเนาะ
ค่ะ
อ่าก็พี่ติดช่องทางการสื่อสารเนาะครับไว้ให้พี่น้องเขาเนี่ยนะครับมีจักช่องทางก็ติดเลยครับทั้งเบอร์โทรทั้งอ่ามี Facebook มีหยังเขาก็ติดไว้ได้ครับพี่
ค่ะก็เบอร์โทรก็ศูนย์เก้าสามค่ะ
ครับ
ห้าสองหกสามสามสองสี่นะคะ
ครับ
ค่ะเฟซบุ๊กก็สุพินสารสิมมาล่ะค่ะ
อ่าครับ
ค่ะ
อยู่นี่ก็ถือว่าจัดการได้ดีครับสะอาดสะอ้านแหล่งอาหารที่ดีนะครับผมความพร้อมทุกอย่างถือว่าโอเคมาเป็นต้นแบบให้พี่น้องมือใหม่ผู้อยากทดลองเลี้ยงเนาะครับเนาะ กับปีนึงครับก็มีรายได้เข้ามาแล้วเด้นะครับ อืมพ่อได้เป็นค่าอาหารขึ้นมาเนี่ยเนาะพี่เนาะ
แม่นค่ะ
อ่าพ่อได้มีกำลังใจขึ้นมาแล้วนะครับเมื่อนี้ข้อมูลใดแนะนำไปกับพี่เพิ่นผิดพลาดผมขออภัยแทน ผู้เพิ่นดำเนินเรื่องไว้ก่อนเนาะพี่เนาะ เอาจนกว่าสิพ้อกันใหม่ โอกาสต่อไปเนาะมีโอกาสผมจะกลับมาเยี่ยมชมใหม่เนาะพี่เนาะ
ค่ะ
มื้อนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม